เต็งไม่เคยเอาปักหูเหรอ นี่จะไปปักให้ปักแบบนี้ ปักให้ตรงไหนตรงนี้ไหม โอ้
สวยไหม
สวยจังสวยจังเลย
โอ๊ย เตะขาทำไมเนี่ย ทำไมไม่รู้จักเดินดีๆมันเจ็บเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าขาเขาเนี่ยมันพลิกมันแพงไปหมดแล้วดอกไม้อะไรเนี่ยโอ้ไม่เห็นสวยเลยทำไมไม่เป็นคนแบบนี้
เฮ้ยเจ๊จ้า
กลับมาเดี๋ยวนี้
โอ้ โหสเปคเลยว่ะ
มองใครเมื่อกี้ ฮะอย่าคิดว่าไม่เห็นนะ เห็นนะว่ามองสาวอ่ะ
เตง เป็นไรเนี่ย เขาไม่ได้มองเขาเห็นเพื่อนเมื่อกี้อ่ะ เพื่อนขี่รถผ่านพอดี โอ้ยมีอะไรเนี่ย เขารักเตงนะเขารักเตงคนเดียวเขามีเตงคนเดียวครับเขารักเตงที่สุดในโลกเลยเขารักมากนะรักเตงอ่ะเขาไม่นอกใจหรอกเขารักเตงมากเลยมา เขารักเตงครับเตงดูปลาดิเห็นปลาไหม เห็นปลาว่ายไปด้วยกันไหมก็เหมือนเรานั่งอยู่ข้างกันเลยตอนนี้ ได้ไหม มุกนี้ได้ไหม <laughs> โอ้ดีกันมาดีกันดีกันดีกันขอใจหน่อยขอใจหน่อยขอใจหน่อยครับ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
กี่โมงแล้วเนี่ยทำไมยังไม่มาสักที รอก็นานร้อนก็ร้อนโอ๊ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เอา
ก้าวโทรศัพท์ตก
เขาขอโทษไม่ได้ตั้งใจเขาว่าจะมา
โอ้โหหน้าจอแตกเลยนะก้าวดูดิ
จับเต็ง โอ้เขาขอโทษเขาขอโทษไม่ได้ตั้งใจเขาว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไง
โอ้ย
เดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่เอาไหม
ไม่เอาจะเอาเครื่องเดิม
เดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงขอซื้อให้
ไม่เอา ไม่เอา
จะซื้อให้ใหม่ โอ้ กว่าจะซื้อมาได้นี่ iPhone 7อ่ะซื้อมาให้ใหม่
ซื้อมาให้จริงเหรอ
เครื่องใหม่เลยเอาไป
อยากเอาอีก
เอาอะไรอีก
เอาโทรศัพท์อีก
ดีนะที่ซื้อมา2เครื่อง นี่ iPhone 11
โห11เลยเหรอ่
ใช
โอ้เขาชอบมากเลย
ดูดี เป็นไงล่ะ
โอ้โห ซื้อให้จริงเหรอ
ซื้อให้เหรอครับ
โอ้รักเขาที่สุดเลย
เต็งเรากินข้าวอะไรตอนเย็นเนี่ย
ไม่รู้คิดยังไม่ออกเลยปัญหาโลกแตก
ปัญหาโลกแตกไม่รู้จะกินอะไรเขาอยากกินส้มตำว่ะ
อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะอะไร กินบ่อยแล้วหมูกระทะไม่อยากให้กินหรอก
อยากกิน
เล่นแต่โทรศัพท์เห็นไหมไม่สนใจเขา นั่น เล่นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโทรศัพท์มา เฮ้ย อ้าว เหี้ยโทรศัพท์ตก เอ้า
โอ๊ย
โทรศัพท์เขาตกเขาขอโทษ เป็นไรไหมเนี่ย
เจ็บสิ
เอาเขาขอโทษครับ
อย่า
แค่นี้เองไม่แรงหรอก เอา ขอโทษไม่โดนหรอกไม่โดนแรงขนาดนั้นไหนดูดิแตกไหม
อย่าจับ ไม่
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเต็งอ่ะ
หัวแตก
ไม่แตก
แตกเนี่ย
ขอโทษ เอา งั้นเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะเย็นนี้เลย
ไป
เฮ้ย ไปรีบไปดีกว่าไป ทำไมวันนี้รถเยอะจังวะ
ดูนกแล้วสิ
คนมาเล่นเยอะจังเนาะช่วงนี้ ทำไมแบบคนเป็นเยอะๆวะนี่ก็มีคนอีกแล้ว
แรง อะไรเนี่ย
อ๋อก็แค่ปวดตดเฉยๆไม่ได้เหรอ
เสียบรรยากาศหมด
เอา ปวดตดเฉยๆเป็นอะไรแค่นี้ก็งอนเหรอเขามีเพลงมาให้ร้องด้วยวันนี้ อยากร้องไหม
ไม่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ชนะสิชนะสิ
เขามาขอคืนดี
ชนะสิชนะสิ
นะ
อะไร
เฮ้ย ขอคืนดี ขอคืนดี
ขอคืนดีทำไมก็แค่ตดน่ะ
เอา
ถ่ายให้หน่อยสวยๆนะเอาเต็มตัวเลย
เอาตรงนี้เหรอ
ใช่
แบบไหน3 4 3 4ดูก่อนได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
เต็งทำไมมันอ้วนจังอ่ะ
เอาก็เต็งอ้วนน่ะ
ไม่ได้อ้วน
เอาอะไรอีกเนี่ย ไม่ถูกใจอีกแล้ว เอาเต็งอ่ะ เป็นไรอีกเนี่ยเอาอดทนเอาไปถ่ายให้ใหม่นะ ไปถ่ายให้ใหม่นะเอาไหม ไปถ่ายให้ใหม่นะ
อะไรไม่เอา อะไรเนี่ย
ยิ้มแล้วเอาถ่ายให้ใหม่มาถ่ายให้ใหม่โอ้ถ่ายให้ใหม่มา จะกินอะไรอ่ะ
ขนม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมอร่อย
ดูหน่อยเฮ้ยเหมือนเขาเคยกินตอนเด็กๆเลยว่ะขนมอันนี้
อร่อย เก้าเขาจะกินหมดเลยเหรอ โอ้ยโอ้ย
เขาเก็บของเขาเก็บของไปมากิน
เอ้าทำไมเจ็บท้องอ่ะ
เขาหิวข้าวเขาเพิ่งมา
เอาไม่ได้กินข้าวเหรอ
เอองั้นเขาไม่กินมาบอกว่า
โอ้ยกินแต่
เก็บมาเอามาอีก
มันหมดแล้วอ่ะ
เอามาอีก เก็บของเอาน้ำมากิน ไม่สงสารเขาเหรอ เอาน้ำมา เก็บท้องเหรอเอาแก้วมาเลย
ไม่มีแก้วกินแบบนี้แหละ โอ้ยอยู่แต่ห้องแล้วเบื่ออยากไปเที่ยวอ่ะก้าว
อะไร
อยากไปเที่ยวไม่อยากอยู่ห้องอ่ะ
เที่ยวไหน
เที่ยวภูเขาน้ำตกอะไรก็ได้แต่ว่าไม่อยากอยู่ห้องอ่ะน่าเบื่อมากเลยเนี่ยมันมีที่เที่ยวอยู่ที่เขาอยากไป
โอ้ที่นี่เหรอ
ใช่อยากไปพาไปหน่อยดิเป็นธรรมชาติมีภูเขามีทะเลล้อมรอบอ่ะ
ไม่มีเวลาพาไป
ถ้าไม่พาไปเขาจะไม่คุยด้วยแล้ว
ไม่มีเวลาพาไป
ไปพรุ่งนี้ อยากไปพรุ่งนี้
เขาไม่มีเวลาทำงาน
ไม่เอาอยากไป
เอองั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปเอา
ฮะ
เดี๋ยวพาไปพรุ่งนี้เลย
จริงอ่ะ
เออ จุ๊บก่อน โอ้ถึงแล้วเป็นไงบ้าง
พามาทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็บรรยากาศธรรมชาติไง สวนสุขภาพไงออกกำลังกายได้ด้วย
ไหนบอกว่าจะพาไปเที่ยว
อ๋อก็เที่ยวได้ตรงนี้ไง ออกกำลังกายได้ด้วยอ่ะ เราพาไปเดินรอบดูว่าน่าเที่ยวขนาดไหน ไปไป ไป ไป โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 8 วิธีเอาตัวรอดจากแฟนโกรธนะครับผม
ใช่แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับเฮฮากันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าสำเร็จไหมถ้าจะทำแบบนี้
<laughs> สำเร็จทุกวิธีมั้ง สำเร็จกับแนนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่กระล่อนปิ้นป้อนอีกแล้วอ่ะทุกคน
บ้าๆบอๆนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าสามารถเอาไปลองใช้ได้นะครับผมถ้ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็แล้วแต่แฟนตัวเองนะครับว่าจะเป็นนิสัยยังไงนะครับผมอันนี้เราก็แค่ยกตัวอย่างสำหรับแนนนะครับผม
แต่จริงๆอันที่ซื้อโทรศัพท์ให้เนี่ยหายโกรธแน่นอนนะคะถ้าซื้อให้จริงๆ
<laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะ
ถ้าใครอยากให้เราทำ10วิธีหรือ9วิธีแบบไหนลองคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะเราก็จะมาทำให้ทุกคนได้รับชมกันเลย
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเกล้า แต๊วแหน่วด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย let's go.